สวัสดีครับ มา ดูผลงานวันนี้นะครับ วันนี้ จะเน้น ไปทางหลวงพ่อรวยนะครับพอดีมีอยู่หลายรุ่น องค์แรกนะครับเป็น อายุวัฒนมงคลนะครับ หลวงพ่อรวยปี 60 สภาพกล่องเดิมเลยนะครับ 700 บาท นี่ผิวประหลอดนะฮะหน้าหลังนี่สวยๆ นอนกล่องเลยนะครับ700 บาท รวยมหาเศรษฐี ปี 58 สวยแชมป์เหมือนกันนะครับ ชื่อดีนะฮะรวยมหาเศรษฐี เอา600 บาท รวยมหามงคลนะครับปี 59 นะ สภาพผิวทองแดงกระไหล่นาค ตอกโค้ดนะครับ เอาเท่ากันนะ600 บาท องค์นี้เป็นกฐินปี 60 นะครับ800 บาทผิวลุ้ง สวยๆเลยครึ่งองค์ หลวงพ่อเกษมนะครับ เอา700 บาทพระไตรปิฎก ทันตัวนะครับ700 บาท หลวงพ่อพิงค์700 บาท กองรบพิเศษนะครับพลล่มนะเหรียญพลล่มหลวงพ่อพิงค์ วัดโบสถ์กงธนูนะครับ700 บาท หลวงพ่อรวยนะครับองค์นี้เขานิยมนะฮะไก่ ปี 57 หลังไก่ปี 57 อันนี้เอา900 บาท หลวงพ่อโตท่าฉนวนนะครับอันนี้เป็นพระกุทางชัยนาทนะครับ ทางมโนลม ประสบการณ์ด้าน เหนียวนะครับคงกระพัน หลวงพ่อโตกุท่าฉนวนเนี่ย 1,500 บาทนะครับ พระกุ พระผงเกศาใบโพหลวงปู่ศรีวัดเขาท่าบุญนาคนะครับ นี่เอา700 บาท อันนี้ทันตัวหลวงปู่ศรีนะครับ เหรียญมหาลาภ ปี60หลวงพ่อรวยนะครับ อันนี้เอา700 บาท สนใจก็ทักมาตาม Line ID ACALLVETE นะครับ หรือค้นหาจากเบอร์โทรนะครับ 0967276947 นะครับ ขอบคุณครับ